ต้องบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ อยู่ผมแบงค์นะครับ กับช่อง The Doi Master นะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าเกมที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเกมที่ฟอร์มยักษ์มากๆนะครับ และในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเกมหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ ในแง่ที่ว่าภาพสวยอลังการนะครับ สามารถเล่นได้กับเพื่อนนะครับ เล่นฟรีก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะครับ ที่มีแบบกิลด์ต่างๆ มาลงทุนเยอะมากนะครับ โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Bigtime นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าโปรเจกต์ของเกม Bigtime เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ ข้อมูลของ Bigtime เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ออกมาเยอะมากนะครับ แต่ว่า รายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูเป็นตัววิดีโอของเขานะครับ ก็จะเป็น Alpha Footage นะครับ ที่เขามีการปล่อยออกมา Bigtime ก็จะเป็นเกมแนวแบบเอ่อ Space Warrior แบบนักรบในอวกาศ หรือว่าแบบข้ามเวลาไปในอนาคตอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันแบบผสมผสานกันอยู่ระหว่างสองเรื่อง ระหว่างแบบเรื่องอนาคตกับเรื่องอวกาศอะไร มันก็จะแบบมีการแบบจัดทีมกับเพื่อนอะไรเงี้ย เป็นแบบ multiplayer ไปสู้กับแบบพวก monster ที่เป็นแบบพวก robot นะครับ หรือว่าเป็นพวกแบบเอ่ออะไรอะ พวกไซบอร์กอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ก็ก็แนวๆประมาณนี้ ภาพก็ตามที่ที่เห็นเลย ก็จะเป็นเกมที่แบบภาพค่อนข้างสวยแบบอลังการนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นสไตล์แบบจีน ตอนนี้ตัวเกมตัวนี้ก็ อย่างที่บอกว่าข้อมูลมันยังไม่ได้มีเยอะนะครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าเกมนี้เราสามารถเลือกเป็น เอ่อคลาสได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสี่คลาส แต่ว่าคลาสพวกนี้มันจะไม่ได้ fix กับเรา เราสามารถแบบสวิตช์นะครับ ก็คือเปลี่ยนได้ เราจะเลือกเป็นคลาสไหนก็ได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นะครับ ก็จะมีแบบตัว Time Warrior ก็เป็นเหมือนพวกนักรบนะครับเอ่อ Chronomancer ก็เป็นพวก Mage นะครับ แล้วก็ Shadow Blade ก็จะเป็นพวก Assassin แล้วก็ Quantum Fixers ก็จะเป็นพวกแบบเอ่อสาย Support พวกแบบ Healer อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี Weapon ต่างๆให้คุณสามารถเลือกได้เยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็จะบวกแบบ เอ่อพวกค่า stat ต่างๆอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันเนาะ เอ่อเกมนี้ความน่าสนใจของมันก็คือว่าเขาไม่ใช้คำว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผมเดาว่ามันเป็น Multiplayer แบบ ที่ต้องแบบเอ่อจัดทีมก่อนแล้วค่อยเข้าไปใน map พร้อมกัน จะไม่ใช่แบบว่าคน หนึ่งหมื่น คนหรือ หนึ่งแสน คนเข้ามาใน map เดียวกันเดินกันยั้วเยี้ยเหมือนแบบ เอ็ม เอ็ม โอ สมัยก่อนก็เลยคาดเดาว่าเป็นแบบนั้น รวมทั้งเขาไม่ใช้คำว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ด้วย เขาใช้คำว่า Multiplayer Action อาร์ พี จี นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ตัวเกมก็ก็แค่นี้เลยนะครับ ที่เขามีข้อมูลให้เรานะครับ ความน่าสนใจของเกมนี้คืออะไรนะครับ ผมขอสรุปเป็นแค่ สาม ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ หนึ่ง ที่น่าสนใจคือว่าเกมนี้เขาออกแบบให้สามารถเล่นฟรีได้ สอง ก็คือเรื่องของเหรียญนะครับ เขาไม่ได้มีการเปิดขาย Pre-sale ไม่มีการระดมทุน ไม่มี ไอ ดี โอ ไม่มี Whitelist ทั้งสิ้นนะครับ เหรียญจะสามารถหาได้จากตัวเกมเท่านั้นผ่านการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ไปหาจากในเกมได้เท่านั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเท่าที่เห็นยังไม่เห็นเกมไหนที่ออกมาในลักษณะนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะต้องมีการระดมทุนมีการขายเหรียญก่อนนะครับ แล้วก็มักจะเจอปัญหาเรื่องของการเก็งกำไรเรื่องของราคาเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะแต่เกมนี้ไม่มีนะครับทีม Dev ก็ไม่มีเหรียญด้วยนะครับ ไม่ได้มีการกันสำหรับทีม Dev สำหรับ Marketing หรือใดๆเลยนะครับ เหรียญทุกเหรียญถูกสร้างขึ้นบนเกมนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปหานะครับ ซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้ทำให้มันน่าสนใจมาก ข้อที่ สาม เลยคือทีมเป็นทีมแบบระดับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะระดับหัวกะทิของในโลกของพวกเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวทีม ทีมเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรวมตัวกันนะครับของระดับ top นะครับของโลกเลยเขาเรียกว่า All Star Team เลยเนี่ย เพราะว่ามาจากพวกเอ่อเกม industry นะครับ อย่างเช่นพวกบริษัท Epic Game Blizzard อี เอ Riot นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าพวกนี้ก็จะมีแบบประสบการณ์ในการทำงานในเกม อย่างเช่นเกม Fortnite God of War Call of Duty นะครับ Overwatch นะครับ World of Warcraft อะไรอย่างเงี้ย เกมแนวที่แบบว่าดังๆ แล้วก็แบบภาพแบบอลังการ คนเล่นเยอะอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งพอเขามีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ ก็เลยทำให้คนน่าจะมั่นใจนะครับว่าเฮ้ยทีมเนี้ยน่าจะสามารถแบบมา run ตัวเกมเนี้ยนะครับ ให้มันแบบเอ่อติดเทรนด์แล้วก็แบบดังระดับโลกได้นะครับ เลยทำให้ในตัวแบบ Twitter นะครับ ก็มีผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ สองแสน นะครับ แล้วก็อย่างในตัว Discord นะครับ ก็จะมีคนติดตามเนี่ยนะครับ Member อยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าในโลก GameFi เนี่ยระดับนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังไม่ได้เปิดนะ นอกจากเขามีการ success บนโลกเกมสมัยเดิมแล้วเนี่ย เขายังได้ ซี อี โอ กับ ซี พี โอ เนี่ยนะครับ เป็นคนที่อยู่ในวงการของพวกเอ่อ Metaverse นะครับ GameFi อยู่แล้วนะครับ ก็คือ Project Decentraland นะก็คือตัวเอ่อ ซี อี โอ ของเขาเนี่ยนะครับ ซี อี โอ เนี่ยนะครับ มีประสบการณ์เนี่ยทำงานกับ Decentraland เนี่ยเกือบเกือบห้าปีนะครับ เริ่มจากการเป็น Project Lead ก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็น advisor นะครับของตัว Decentraland นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมาทำเป็น Project Bigtime เนี่ยเป็น founder นะครับ แล้วก็เป็น ซี อี โอ ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนนี้มีประสบการณ์ในเรื่องของโลกที่เป็นแบบ Metaverse แล้วก็ GameFi นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประสบการณ์ในฝั่งที่มันเป็นเรื่องของโลก GameFi แล้วนะครับ ก็ประสบการณ์เกือบห้าปีเนี่ยผมคิดว่าถือว่าเยอะนะครับพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อย่างตัว ซี พี โอ เนี่ยนะครับ ซี พี โอ ก็จะเป็น วี พี นะครับด้าน Production นะครับของตัว Decentraland เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ที่ทำงานโปรเจกต์ร่วมกับ Decentraland เนี่ยปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ แล้วก็เคยทำงานร่วมกับตัว Zynga ด้วยนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ก็ประมาณสักสามปีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์ทั้งในฝั่งที่เป็นแบบเกมของโลกเก่า แล้วก็มาเป็นเกมของโลกของยุค GameFi หรือว่าเป็นพวก Blockchain Gaming ต่างๆนะครับ ซึ่งสองคนนี้นะครับเป็นระดับที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็คิดว่ามีส่วนช่วยสำคัญนะครับในการที่แบบว่ากำหนดเรื่องของเกมนะครับหรือว่าทิศทางที่แบบจะไปอะไรเงี้ย แล้ว Decentraland เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่มันเป็นแบบเอ่อ Metaverse หรือว่าจะเรียกว่าเป็น GameFi ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะนิยามนะ ที่เป็นระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ที่อยู่บน Ethereum Chain นะครับ ก็จะตีคู่กันมาระหว่างตัว Decentraland นะครับ เหรียญมานากับตัวเอ่อ The Sandbox นะครับ เหรียญ Sand เนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะแข่งแข่งกันนะครับ ซึ่งโปรเจกต์พวกนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบเอ่อมีเริ่มมีบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทุนในนั้นแล้วด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าเขาน่าจะใช้ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาเรื่องของเกมตัวนี้ได้เยอะนะครับ คราวนี้มาดูคนอื่นนะครับบ้างนะเออผมข้ามจากผู้บริหารมาทางฝั่งพวกครีเอทีฟบ้าง ครีเอทีฟเนี่ยนะครับก็เป็นคนมีประสบการณ์นะครับ ก็อย่างคนนี้นะครับ ก็คุณเคนเนี่ยนะก็จะอยู่ในตำแหน่ง Creative Director ใช่ไหม เขาก็จะเป็น Art Director นะครับของตัวเอ่อ Division Game นะครับ แล้วก็อย่างตัวเอ่อตัวนี้ผมไม่แน่ใจบริษัทอ่านชื่อว่าอะไร แต่ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำตัวเกม Call of Duty นะครับ ซึ่งเกมนี้ดังมากนะครับ ภาพแบบสวยแบบอลังการมากนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้เอ่อ Daniel นะครับ Daniel ก็จะแบบมีประสบการณ์นะครับทำเอ่อตัวของเอ่อ Blizzard Entertainment นะครับ ก็ประมาณสักแบบ หก ปีอ่ะ แล้วก็แบบเป็น Specialist ที่ Apple นะครับ ก็เคยทำงานแบบร่วมกับบริษัทใหญ่มานะครับ ซึ่งดูทีมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่า full team เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลนะครับให้เอ่อกิลต่างๆ หรือว่า Investor ต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็น partner กับ Project Bigtime เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไปตามดูกันในตัวของ Twitter ได้นะ เขาก็จะมีบอกนะครับว่าแบบเออมี partner กับใครบ้าง เนี่ยนะผมย้อนกลับให้ดูนะ ก็จะมีแบบเนี่ย partner GuildFi นะครับ partner กับเนี่ย Avocado Guild นะครับ partner กับเนี่ยเอ่อ Permanence นะครับ แล้วก็มีแบบจัด เอ เอ็ม เอ Session เนี่ยนะครับ หลายอันนะครับ รวมทั้งมี partner กับ Yield Guild ด้วย กิลกิลก็จะเป็นแบบกิลเบอร์หนึ่งนะครับของโลกนะเกี่ยวกับเรื่องของแบบเอ่อ GameFi แล้วก็มีแบบ Polkastarter มีเยอะนะครับที่มาจับมือนะครับ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ นะครับที่น่าสนใจมากนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยห้ามพลาดนะต้องจับตาดูเลยครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประกาศแบบ roadmap อะไรที่ชัดเจนมากแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าเขาบอกว่าจะเปิด ประมาณช่วงปลายปี ปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อาจจะเป็น คิว สาม ปลายๆหรือว่า คิว สี่ ก็ได้ อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมเนี่ยนะครับเขามีเปิด ให้สามารถเล่นได้ก่อน แต่ว่าการเล่นได้ก่อนเนี่ยคุณจะต้องเสียเงินในการซื้อตัวบัตรเข้าเล่นนะครับเขาเรียกว่า วี ไอ พี Pass นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งจริงมันโซเอาไปแล้วนะ มันขายไปแล้วนะครับ ก็เคยมีการขายที่ Binance อะไรเงี้ย ขายไปเรียบร้อยแล้ว โซเอาไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยก็จะขายแบบ Gold วี ไอ พี เนี่ยอยู่ที่ชิ้นละ ห้าร้อย เหรียญ นะครับเอ่อ Silver ก็คือ สามร้อย นะครับ แล้วก็ Jade ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ราคาไม่ได้ถูกนะ อย่าง ห้าร้อย เหรียญก็ประมาณสักหมื่นปลายๆครับ เกือบเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ว่า ราคาตอนนี้นะครับ มันพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ยราวๆสัก สิบ เท่านะครับ ถ้าดูจากในเว็บของ ตัว Bigtime นะครับ เนี่ยเขาจะมีขายเป็น Marketplace เนาะ มีคนมาลงขายเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Gold เนี่ย ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ราวๆสัก สามแสน บาท นะครับ ถ้าเป็น Silver สองพัน เหรียญ ถ้าเป็น Jade นะครับ ก็คือ แปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ ตัวนี้ก็ประมาณสัก สามหมื่น นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสัก เอ่อ เจ็ดหมื่น มั้ง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นก่อนเนี่ย ก็ต้องมีตัว Access Pass ตัวนี้แต่ราคามันแรงมากนะ เอ่อ ผมเล่าให้ฟังก่อนว่า Access Pass ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัว วี ไอ พี ตัว Go เนี่ยนะ คุณจะสามารถแบบเป็นชุดแรกที่เข้าไปเล่นเกมได้นะ แล้วการเป็นชุดแรกเนี่ย ไม่ใช่ให้คุณไป test เกมนะ คือคุณสามารถเล่นได้จริง แล้วก็สามารถแบบ earn ได้ก่อนเลย ได้เหรียญก่อนนะครับ ได้ เอ็น เอฟ ที ก่อน จะมีพวกแบบ Special เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ที่สามารถไปหาจากในเกมได้นะครับ รวมถึงกับ เอ่อ ใครมีไอตัว ไอ Go วี ไอ พี Access Pass เนี่ยนะครับ คุณจะได้รับ เอ็น เอฟ ที ฟรีด้วยนะครับ ชิ้นหนึ่งมั้ง นะครับ ก็ประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะได้เป็น privilege พิเศษไป สำหรับใครมีตัว Silver ก็จะได้เข้าเป็นชุดสองนะครับ อาจจะ Go เสร็จหลังจากนั้นเดือนนึงหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะ Silver ก็จะได้เข้าเล่น นะครับ Silver จะไม่ได้อะไรนะครับ ก็อาจจะได้เป็นยศนะครับ เท่ๆ แต่จะไม่ไม่มี จะบอกว่าอะไร ไม่มี privilege ที่เป็นแบบ เอ็น เอฟ ที หรืออะไรต่างๆ อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ เอ่อ ตัว Jade ก็เหมือนกัน Jade จะเข้าต่อจาก Silver อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มี pass พวกนี้จะเข้าหลัง Jade อีกทีหนึ่ง ประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ใครอยากเล่นก่อนต้องมีตัวพวกเอ่อ วี ไอ พี Pass ตัวนี้เนาะ ซึ่งพูดถึงตรงนี้ปุ๊บ ผมย้ำก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นเกมตัว Bigtime นะครับ Non Financial Advice นะครับ เพียงแต่ว่าจะหยิบตัวเกมที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นเกมที่แบบน่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยมาเล่าให้ฟังเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยากสนใจจริงๆนะครับ ก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะว่ายังไง ส่วน วี ไอ พี Pass เนี่ยนะครับ ถ้าจะซื้อจริงๆ แนะนำให้ไปซื้อที่ Binance นะครับ ก็เข้าไปที่ Binance เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับ ก็จะซื้อได้ถูกกว่าประมาณสักครึ่งหนึ่ง ราคาประมาณสักครึ่งหนึ่งสำหรับตัวเอ่อ Jade กับ Silver เนาะ แต่ว่า Gold ก็ราคาพอกันอะ Jade จะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เหรียญเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ Silver ก็ประมาณพันเหรียญซื้อได้นะครับ ก็ discount ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าซื้อที่ Binance เนาะ แล้วก็ Gold เนี่ยราคาพอกันเลยนะครับ แพงครับ อันนี้ก็คือเรื่องของใครอยากจะเล่นก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้สิ่งที่เขามีการขายเพิ่มเติมนะครับ ที่มีการขายมาแล้วนะครับ เขาเรียกว่าตัว Space นะครับ Space จะเทียบเท่ากับ Land แล้วกันนะ มองเป็น Land เป็นที่ดินนะครับ แต่เขาเรียกว่าเป็น Space นะครับ ก็คือมีการเปิดขายแล้วเรียบร้อยนะครับ Space เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย หกแสน ชิ้น แต่ตอนนี้มีขายไปแล้วเนี่ย หกหมื่น ชิ้นนะครับ โซเอาหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวานะครับ Space จะมีขนาดนะครับ ก็ตั้งแต่แบบขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แล้วก็มีตัว tier เป็นแบบ rarity อ่ะ ก็จะเป็นแบบ rare epic legend mythic แล้วก็ exalted นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว Space เนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นนะครับ คือบอกก่อนว่าเกมนี้เล่นฟรีได้ก็จริงนะ คือทุกคนเนี่ยจะได้รับตัว Time Machine หรือว่าเป็นเหมือนเหมือนบ้านหลังแรกของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะอยู่ในนั้นเนี่ย เวลาที่เรามีเลเวลถึงหรือว่าตามข้อกำหนดของเกมเนี่ย เราจะได้ตัวนี้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถแบบตกแต่งอะไรประมาณนี้ก็น่าจะทำได้ปกติ แต่ว่าตัว Space จะเหมือนกับการขยายพื้นที่เรานะครับ เดี๋ยวให้ดูเอ่อตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบพื้นที่ของเราเนี่ย เราสามารถแบบตกแต่งนู่นนี่นั่นขยายห้องอะไรให้มันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ได้นะ รวมถึงแบบเอ่อทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็อารมณ์เหมือน land เขาบอกว่าตัว Space เนี่ยมันสามารถแบบเอาหลายๆชิ้นมาต่อกันได้นะ คิดสภาพเหมือนเกม Sandbox หรือว่า Decentraland เรารวม land หลายๆชิ้นนะมาประกอบกันอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นพื้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งอนาคตถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันอาจจะมีแบบคนมาตั้งกิลด์อยู่ในเกมเนี้ยเขาอาจจะต้องการ land แบบผืนใหญ่นะครับ เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งราคาตัว Space เองอาจจะแพงขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ที่เขามีการปล่อยขายอ่ะ ปล่อยขายไปแล้ว หกหมื่น ชิ้น ซึ่งหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็จะแบบเป็นราคาตามนี้เลยนะครับ ก็ถูกที่สุดก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แพงสุดคือ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แต่แน่นอนว่าพอขายหมดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คนเอามาขายต่อเป็น resale เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นราคาแน่นอนนะครับ เราก็มาดูตรงตัว นี่นะครับ Marketplace นะครับ Resale เนี่ยนะครับ ถ้าตัวแพงสุดตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน เรียกว่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วกัน สองหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยนะครับ ราคามันขึ้นมาเนี่ยนะครับ จากตัวเนี้ยนะครับ โอ้ ก็สักแปดเท่าได้นะนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวแบบเออตัวอื่นอะไรเงี้ยก็น่าจะยังพอแบบจับต้องได้ แต่ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ คราวนี้เรามาดูว่ามันทำอะไรได้ก่อน Space เนี่ยนะ มันจะเขาบอกว่าเราจะสามารถแบบเออเหมือนกับเรียก Time Keeper นะครับขึ้นมาได้นะครับไอ้ Time Keeper เนี่ยนะ มันผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันน่าจะเป็นการแบบเรียกเรียกไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เพื่อจะสร้างนะครับ ตัวที่ชื่อว่า Hourglass ก็คือตัวพวกนาฬิกาทรายนะครับ นาฬิกาทรายตัวนี้มันเป็น เอ็น เอฟ ที เนาะ หรือว่าแบบว่า fill them back up ก็คือหมายถึงว่าเติมทรายให้มันเต็มอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความต้องการนะครับสำหรับเวลาที่เราจะแบบไปเก็บเหรียญพวกแบบ Big Time Token นะครับ เวลาที่แบบมัน drop อะไรประมาณนี้ เราต้องเก็บเหรียญ เราต้องมีตัวเนี้ย ไม่งั้นเราเก็บไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งข้อพิเศษของมันคือว่าแบบเหรียญโทเค็นตัวเนี้ยมันไม่สามารถซื้อ Presale ได้นะครับ แล้วก็แบบโทเค็นตัวเนี้ยไม่ได้ถูกกระจายไปให้ทีม dev เลย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องมาหาเหรียญตัวเนี้ยจากในเกมเท่านั้น โดยที่คุณจะต้องมีตัว Hourglass นี่แหละ เพราะฉะนั้นตัว Space เนี่ยก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แบบผมว่ามันน่าจะเป็นการ rebuild อะนะครับ หรือว่าเป็นการสร้างตัวนาฬิกาทราย หรือว่าเติมทรายอะไรประมาณนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ได้เปรียบคนอื่นสำหรับคนที่ไม่มีตัว Space เนาะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าแบบคนไม่มี Space จะแบบไม่สามารถเติมได้เลยแล้วต้องไปซื้อหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ก็ต้องรอติดตามต่อไป แต่ก็ลักษณะประมาณ อีกส่วนหนึ่ง Space สามารถเอามาแบบ forge ได้นะครับ ก็คือแบบอัปเกรดพวกแบบไอเทมต่างๆ อะไรเงี้ยได้นะ ซึ่งรายละเอียด Space เนี่ยนะครับ ก็เข้ามาดูได้ว่ามันจะมีแบบตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเออเป็น socket นะครับ หรือว่าเป็นสล็อตก็ได้นะครับ ก็แต่ละอันก็จะมีช่องไม่เท่ากันนะครับ Time Keeper เนี่ยจะต้องใช้สอง socket นะครับ ก็เนี่ยสอง socket แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเออเป็น forge เนี่ยต้องใช้สาม socket แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกเอาว่าเพื่อนๆจะซื้อแบบ Space แบบไหนนะครับ แล้วก็ต้องการใช้ซ็อกเก็ตเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าแบบมันอารมณ์ประมาณว่า อย่างสมมติเรามี land size S ที่เป็นแบบอันนี้ใช่ไหม Time Keeper ใช้สองใช่ไหมเราอาจจะใช้แบบหนึ่ง สอง แบบเนี้ยใส่ Time Keeper ไปสองตัว แล้วก็มี Forge อันหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะซื้อแบบหลายๆ land มารวมกัน เช่นแบบอยากได้ผืนใหญ่ คือขนาดอ่ะผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นมันไม่น่ามี เอส เอ็ม แอล ตรงนี้ไม่ชัดเจนนะ แต่ว่าเป็นไปได้ว่าจะเกี่ยว เช่นเรามี land size L นะครับ แบบตัว rare เนี่ย ถึงเราจะมี ห้า ช่องนะครับ เมื่อมาเทียบกับ land size M ตรงนี้มี ห้า ช่องเท่ากันเนี่ย แต่ว่าผืนนี้น่าจะใหญ่กว่าผืนนี้นะครับ อันนี้เป็นการคาดเดานะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเลือกดู นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครมีงบประมาณจำกัด นะครับ ผมก็แนะนำว่าก็ควรจะ เลือกแบบ space ที่แบบว่าสามารถแบบมี Time Keeper ได้ แล้วก็ Forge ได้ด้วย นะครับ เช่นมีแบบสามช่องแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่า Time Keeper เนี่ย เอ่อเกิดตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเหลือช่องหนึ่งใช่ป่ะ ผมไม่รู้ว่าแบบพอ Time Keeper เอ่อสามารถแบบเลิกเชิญได้ไหม แล้วก็ไป Forge ต่อเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ไหม ถ้ามันไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องซื้อ land size S หรือไซส์อื่นมาต่ออีกก็จะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ไปเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบไซส์ L เงี้ยนะครับ ที่มันได้ทั้งหมด ห้า ช่อง นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไซส์ M ของตัว Legendary ที่มันได้ ห้า ช่องอะไรประมาณนี้อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ซึ่งราคาก็ไปดูได้ในเว็บไซต์นะ ตรงนี้ไม่มีขายใน Binance ราคาไม่ถูกนะครับ บอกเลยว่าถูกสุดคือ สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ก็ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นผมเนี่ยนะครับ ผมก็น่าจะถ้าเอาชัวร์เนี่ย ถ้าผมจะซื้อเนี่ย ผมก็จะซื้อแถวๆโซนเนี้ย นะครับ ก็อาจจะเป็น Legendary Medium เนี่ยนะครับ ก็ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ คูณกับ สามสิบสามจุดห้า ก็ราวๆแบบ สามหมื่นแปดพัน ตีซะว่า สี่หมื่น แล้วกัน เนาะ รวมนู่นนี่นั่นก็ประมาณ สี่หมื่น บาทอะไร ถ้าจะซื้อนะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะซื้อก็มีวิธีการเลือกดูก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับเกม Bigtime เนี่ย วันนี้ก็ Overview ให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ผมคิดว่าประมาณนี้ก็ลึกพอสมควรแล้วล่ะนะครับ ใช้เวลานานแล้ว ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง The Doi Master นะครับ ต้องกดกระดิ่งนะครับ ถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ย เวลาคอนเทนต์ใหม่ๆหรือคลิปใหม่มา มันจะไม่มีการแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่กดกระดิ่งเนี่ยก็จะไม่เห็นเนาะ แล้วก็ใครมีอะไรสอบถามหรือว่าอยากคุยเรื่องอะไร มีอะไรจะแชร์กันก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ด้านใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกับผมแบงค์ในช่อง The Doi Master ได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดี